ไม่ได้ร้องตั้งนานแล้ว เก่งนะเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> ทำเป็นเล่น โอเค ก็เป็นเพลงที่น่าจะตรงกับความรู้สึกเลยเลือกเพลงนี้เพราะว่า really feel good ค่ะ รู้สึกดีจริงๆนะคะ มันเหมือน มันเหมือนกลับมาอยู่ในบ้าน ไม่รู้สึกตื่นเต้นมาก รู้สึกว่าเป็นครอบครัว เหมือนร้องเพลงให้แม่ฟัง เหมือนร้องเพลงให้พ่อฟัง พ่อขา พ่อยังไหวอยู่ป่ะคะ พ่อน่ารักมาก ปีนี้เท่าไหร่แล้วนะคะ
ยี่สิบแปดครับ
โอ้ เอาเรื่องจริงสิคุณ
ย่างแปดสิบสองครับ
บาปบุญคุณโทษนะ สีผมก็ไม่ให้ทำ บอกให้ไปทำที่ร้านก็ไม่ให้ แต่ว่านี่แพงมากที่เมืองนอกนี่คือเป็นเทรนด์ที่ต้องจ่ายเงินเยอะมากนะอาจารย์ พี่จูดขา รอทำสีให้พี่อยู่นะ <laughs> โอเค จริงๆก็มีเพลงสนุกๆอีกเพลงหนึ่ง แต่ว่าวันนี้มีน้องชายมาด้วยนะคะ หลายหลายคนก็ถามหาว่า เอ๊ะ หายไปไหน ยังเป็นผัวตีรักอยู่หรือเปล่า <laughs> ไม่แล้วนะคะ ไม่แล้วนะ วันนี้มาด้วยนะคะ อาเสียงปรบมือต้อนรับคุณกิตติพันธ์พุ่มสุโขหน่อยค่ะ ชีจะไม่ยอมขึ้นนะฮะ ชีบอกเมื่อกี้ตอนมาซ้อมซ้อมด้วย แต่ชีบอกว่าทำไมชอบทำแบบนี้อะไรเงี้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยังหล่อไหมคะ หล่อนะฮะ ดูแลตัวเองดีมาก
โอ้โห
แล้วก็ตอนนี้ลูกสาวก็เรียนจบแล้ว
จบแล้วฮะ
นะ ลูกสาวสวยมากนะคะ เป็นนางเอกละครด้วย
อักษรจุฬา
ก็ อ่าเกียรตินิยมไหม
อันดับสองครับ
นี
สามปี่ครึ่ง
เชื้อไม่ทิ้งแถวเลย เก่งเหมือนป้านะ ไม่ใช่เหรอ
ไม่เหมือนพ่อ
<laughs> ไม่เออ เรื่องนี้สำคัญมากนะฮะ แอบเมานิดหนึ่ง ตอนนี้ไกรวิทย์มีปัญหามากเลย พี่ๆช่วยคิดหน่อย ออกไปข้างนอกเนี่ย หลานเนี่ย ความที่เขาโตกับเรามา เด็กๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าเราว่าอะไรฮะ ลุง ถามว่ากระเทยมีใครชอบให้เรียกลุงไหม ไม่มีหรอกเนาะ แต่หลานเนี่ย คือเรียกที่บ้านเนี่ยยังโอเค เจอกันที่ศูนย์การค้า ลุงต้อม ดังอย่างนี้เลยค่ะ แล้วแบบเราก็อยากจะกำลังวิ่งจะเข้าไปกอดหลาน แต่ว่าไอ้รอบๆเราก็มองหัวเราะ ลุงต้อมบอกลูก เลยกระซิบบอกพ่อเขาว่าเอางี้นะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ย เธอให้หลานเรียกว่าอา เพราะมันจะไม่ระบุเพศใช่ไหม ป้าเนี่ยเราก็ไม่ชอบนะ ป้า ป้าต้อม นะ มันดูเหมือนแบบอีนี่น่าจะเข้าไปนอนได้แล้วอย่างเงี้ย เราก็ ก็เลยเป็นที่มา อาคิดว่าโอเคไหมครับพี่ จริงๆมันก็ไม่ถูกเนาะ ในการไล่มันไม่ถูกใช่ไหม อานี่คืออะไรคะ อ๋อ น้องพ่อ น้องพ่อ ไม่ได้นะ เรียก อัง uncle พี่ไม่ได้เลยสิ
ลุง
โห แต่งตัวขนาดนี้เรียก uncle
Uncle ทอม
อาจารย์อะไม่ได้ เรียก auntie ก็ไม่ได้นะ นี่ อา อาดีแล้วค่ะ
เรียกพี่เลยไหม
พี่ไม่ได้ พี่เราก็ต้องเจียมหน้าเราด้วยสิ นะ อานะคะ งั้นต่อไปนี้อานะ ไปสอนลูกนะ เราเป็นพ่อนะพูดให้มันรู้เรื่องมั่ง สอนอะไรเรียกอะไรให้มันถูกต้อง อาม่า
<laughs> โอ้พี่ขอบคุณครับ เออดีอ่ะเรียกอามา
ตอนตอนแรกเนี่ยกะว่าจะรื้อฟื้นอดีตไม่ต้องไม่ให้ละ คืนนี้นอนไถกระดานไปเลย โมโห เนี่ยอุตส่าห์จะให้นะ เห็นว่าช่วงหลังบ่นเออต้องไม่อยู่พี่ไม่ค่อยขึ้น ไม่ค่อยขึ้น เราก็อะไรวะ ไม่ค่อยขึ้น <laughs> เราเล่นนะพี่เจอยังไหวไหม ยังได้อยู่ไหม ไม่ไหวแล้ว โอ้โหขอบคุณ อ่ะอ่ะโอเคเอ่อเดี๋ยวน้องชายแจมด้วยนะคะ เขาก็เกรงๆนิดนึงพี่ๆสิบหกค่ะ ไอ้อ้วน รอแป๊บหนึ่งนะคะ นะ กิติพันธ์มาหน่อยนะค่ะคอนเสิร์ตห้าชั่วโมง ร้องมาสี่แล้ว เพลงมีสอง <laughs> โอเค ขึ้นเลยไหมอ่ะ เชิญเลยค่ะอาจารย์